ผ่านมานานถึงห้าสิบปี เราพี่น้องรวมใจเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่เพื่อตอบแทน ทุกๆอย่าง เพื่อ
พอกลับมารู้สึกว่าตัวเองกลับมาเป็นเด็กหญิง เอ๊ะ นางสาวนุ่นตอนอายุ สิบแปด ตอนที่เพิ่งเข้ามาแล้วก็ ข้างล่างตรงอาคารตรงนี้ค่ะเรามารับน้องกัน ตึกนี้เรียนดออิ่ง ข้างล่างเป็นแก๊งชมรม มาเราคิดถึงเพื่อนจังเลยค่ะ ที่แห่งนี้ค่ะคือภาควิชาอุตสาหการเป็น major ที่นุ่นเรียนค่ะ ที่นี่ นุ่นเรียนเชื่อม เชื่อมลวดเก่งมาก
คนให้สำเร็จ ในหน้าที่ เป็นคนดีอยู่ในสังคม ผ่าน
เห็นแบบนี้นะคะนุ่นก็เคยทำเวิร์กช็อปที่นี่ค่ะทำค้อนก่ออิฐโหแมนมาก จริงๆแล้วนะคะไม่ได้มีแค่คณะวิศวะเท่านั้นที่มีเรื่องของเทคโนโลยี คณะอื่นๆก็มีเรื่องของเทคโนโลยีและนวัตกรรมเช่นเดียวกันค่ะ อย่างเช่นผลงานจากสถาบันวิจัยและพลังงานนครพิงค์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ
เราอาจจะต้องนับว่าเป็นหนึ่งในประเทศไทยตอนนี้ที่ได้มีการบุกเบิกแล้วก็พัฒนาในเรื่องของการจัดการพลังงานทดแทนโดยเฉพาะทางด้านแก๊สชีวภาพนะครับแล้วอาจจะเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งอีกตัวหนึ่งที่ สถาบันเราเองเนี่ยเราเอาแก๊สชีวภาพตัวนั้นเนี่ยเอามาแล้วเรียกว่าปรับปรุงคุณภาพแล้วตอนนี้เอาเข้าไปใช้ในเป็นเชื้อเพลิงของรถยนต์นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นที่แรกของประเทศไทยละตอนนี้นะครับที่ที่ดำเนินการเรื่องนี้อย่างเป็นรูปธรรม ได้ จากมูลสุกรนะครับมาเข้ากระบวนการผลิตแก๊สชีวภาพได้แก๊สออกมาเอามา purify แล้วก็เอามาเติมรถยนต์ตอนนี้รถยนต์สามารถวิ่งได้ด้วยด้วยเรียกว่าเรียกรถยนต์พลังงานขี้หมูนะครับ
วิจัยที่เรากำลังดำเนินการอยู่ก็จะเกี่ยวกับนวัตกรรมพลาสติกชีวภาพสำหรับใช้เป็นบรรจุภัณฑ์ที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพ แล้วก็ใช้งานทางการแพทย์ค่ะ ปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันก็คือในเรื่องของปัญหาขยะนะคะ บรรจุภัณฑ์ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะผลิตจากวัสดุปิโตรเคมีนะคะ แล้วก็นำมาทำเป็นเม็ดโพลิเมอร์ แล้วก็นำมาทำเป็นบรรจุภัณฑ์ที่ใช้ในปัจจุบัน ซึ่งจะใช้เวลา นานนะคะในการย่อยสลาย เพราะฉะนั้นจากปัญหาดังกล่าวเนี่ยเราก็สนใจที่จะพัฒนาโพลิเมอร์ที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพ โดยผลิตจากวัสดุที่มีอยู่ในธรรมชาติ แล้วสามารถปลูกทดแทนใหม่ได้ เช่น อ้อย ข้าวโพด มันสำปะหลังนะคะ ซึ่งเป็นผลผลิตทางการเกษตรของประเทศไทยเอง
ตัวเร่งปฏิกิริยานะครับที่ใช้ในการสังเคราะห์นะครับโมโนเมอร์และใช้ในการสังเคราะห์โพลิเมอร์ที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพนะครับตัวเร่งปฏิกิริยานี้ เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาที่สามารถผลิตได้เป็นครั้งแรกของโลกนะครับที่อยู่ใน อยู่ในรูปลักษณ์ของเหลวนะครับซึ่งสามารถที่จะนำไปผลิตโมโนเมอร์นะครับซึ่งจะช่วยลดเวลานะครับลด ต้นทุนในการผลิต
คือศูนย์ LASIK Center ของเราเนี่ยนะครับก็เป็นศูนย์ที่จัดตั้งอยู่ในศูนย์ความเป็นเลิศของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับก็นอกเหนือไปจากเลสิกนะครับที่เรากล่าวไปแล้วเนี่ยนะครับตัวต่อไปก็จะเป็นนะครับอีกอันนึงก็จะเป็นการใช้ เขาเรียกว่าเป็นการตรวจเต้านมด้วยนะครับเครื่องดิจิตอลแมมโมแกรม คือดิจิตอลแมมโมแกรมก็คือจะเป็นเป็นเทคโนโลยีของการใช้คอมพิวเตอร์ขั้นสูงขึ้นนะครับนะ ที่ศูนย์ความเป็นเลิศนั้นเราได้เอาดิจิตอลแมมโมแกรมมาใช้ก็เป็นแห่งแรกในภาคเหนือ เครื่องมืออีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งถือว่าใหม่ แล้วก็เป็นแห่งแรกของภูมิภาคเลยนะครับก็คือการ ทำ เพ ที ซี ที พวกเราจะเคยได้ยิน พวก ซี ที สแกนนะครับหรือเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ทั่วไป เพ ที ซี ที นะครับ พี ที ซี ที เนี่ยนะครับ อ่านว่า เพ ที ซี ที เนี่ยนะครับจะแตกต่างจากคอมพิวเตอร์ทั่วไปยังไงก็คือ เพ ที ซี ที นั้นเนี่ยต้องใช้เทคนิคเทคนิคที่ว่า ใช้สารรังเภสัชรังสีชนิดพิเศษเนี่ยฉีดเข้าไป สารเหล่านี้ก็จะไปจับในตัวนะครับมะเร็งหรือเนื้องอกหรือเซลล์ที่มีการจับนะครับสารรังเภสัชรังสีได้สูงนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเซลล์มะเร็งนะครับนะลักษณะอย่างนี้นะครับก็จะทำให้เราสามารถที่จะสืบค้นมะเร็งขนาดเล็กนะครับได้อย่างกว้างขวางนะครับ คือทำ เพ ที ซี ที ครั้งหนึ่งเนี่ยก็สามารถที่จะตรวจได้ว่ามีมะเร็งบริเวณศีรษะกระดูกนะครับปอด <coughs> ต่อมหมวกไตตับอะไรหรือเปล่านะครับสามารถตรวจได้ทั้งตัว
นวัตกรรม นาโซฟอร์ม อุปกรณ์ควบคุม และปรับรูปร่างทรงจมูกภายหลังการผ่าตัด เป็นนวัตกรรมที่คิดขึ้นมาเพื่อ เอ่อ เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของหมอผ่าตัด ปากแหว่งเพดานโหว่ที่มักจะมีปัญหาว่าภายหลังผ่าตัดแล้ว ความสวยงามมันจะลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆ ทำยังไงเพื่อให้ตรงนั้นสวยงามตลอดเวลา แล้วการที่ต้องคิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแทนที่ของที่มันมีอยู่เดิม ก็ด้วยเหตุผลของหมอผ่าตัดคือ ราคาแพงไม่อยากซื้อ แต่ว่าจริงๆแล้วมันมีมากกว่านั้น ซึ่งก็คือว่าการใช้งานลำบาก แล้วก็การเมนเทนการใช้งานของครอบครัวมันยาก ก็เลยไปนั่งคิดว่าจะมีอะไรที่สามารถสิ่งที่เราคุ้นเคยเนี่ยเอามาดัดแปลงเป็นสิ่งที่มีในท้องตลาดได้ไหม ซึ่งในท้องตลาดจะเป็นกลุ่มของซิลิโคนที่นิ่มๆ แต่ว่าทันตแพทย์จะรู้จักหลักๆคืออะคริลิกที่แข็งๆ ก็เลยปรับมาใช้อะคริลิกกับลวด เอามาเข้าประกอบเข้าด้วยกัน ก็เป็นนวัตกรรมใหม่ที่ใช้ได้ง่าย แล้วก็เรียกว่าถูกใจหลายๆท่านค่ะ
รางวัลที่เราได้คือรางวัลรองชนะเลิศนวัตกรรมแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นหนึ่งใน ตัวอย่างที่แสดงให้ถึงว่าการร่วมมือกันระหว่างทีมสหสาขาวิชาชีพ ซึ่งเรารักษาผู้ป่วยผ่าตัดไป เรามีปัญหาเกิดขึ้นว่าหลังจากผ่าตัด ทำยังไงที่เราจะให้จมูกที่เราผ่าตัดแก้เด็กที่เป็นปากแหว่งเพดานโหว่ไม่ไม่ล้มหลังจากที่ผ่าตัดไป เพราะเราจะได้ไม่ต้องผ่าตัดซ้ำ เราก็เลยคุยกับทีมทางคณะทันตแพทย์ก็คือคุณหมอพนารัตน์นะครับว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดีนะหลังจากที่ผ่าตัดไปแล้วทำยังไงที่จะให้ตัวมีอะไรไหมที่จะมาช่วยดันจมูกไม่ให้ล้มไปอีกหลังจากที่เราผ่าตัด ก็เลยมีการคิดว่า แพทย์ต้องการแบบนี้ทันตแพทย์มีส่วนที่จะมาช่วยเสริมในจุดนี้ยังไงบ้างไหม ก็เลยคิดว่าเป็นหนึ่งตัวอย่างของการร่วมมือที่ดี เพราะเรานอกจากจะเกิดองค์ความรู้ใหม่ ยังทำให้เกิดนวัตกรรมที่สามารถเป็นประโยชน์ต่อคนไข้และสังคมจริงๆได้ครับ
ก็รู้สึกมีความสุขมากแล้วก็ เหมือนกับว่า ทั้งเราและลูกชีวิตเปลี่ยนไปเลยเพราะตั้งแต่แรกคลอดที่เราเห็นลูกเราเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็ มีเพื่อนแล้วก็หลายๆคนแนะนำว่าให้มาผ่าตัดกับ คุณหมอกฤษขวัญเงินเราก็ตามหานะคะว่าคุณหมอกฤษขวัญเงินหน้าตาเป็นยังไงอันดับแรกก็จนมาเจอที่โรงพยาบาลสวนดอกค่ะแล้วก็ หลังจากที่ผ่าตัดไปแล้ววันแรกเลยนะคะก็ ก็เปลี่ยนแบบรู้เลยว่าลูกเปลี่ยนแปลงแบบเยอะมากแล้วก็ หลังจากนั้น ก็จะมีแบบคุณหมอก็จะแนะนำใช่ไหมคะว่าการรักษาขั้นตอนต่อไป จะเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะเราก็คือมั่นใจ มั่นใจในการรักษาค่ะ
สวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านนะครับ อยู่กับผมณัฐพงศ์สหวัฒนากุล
ฉันชื่อแก้วตา ฉันเป็นนักศึกษารุ่นแรกของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
พร้อมส่งความสุขให้กับทุกเสียงทุกสาย
ที่นี่ที่ไหนอ่ะ
และสำหรับบทเพลงแรกของค่ำคืนนี้ ในวาระครบรอบ ห้าสิบ ปี มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของเรา ผมก็ขอนำเสนอบทเพลงอันทรงคุณค่า ซึ่งผมเองก็จะได้ฟังเป็นครั้งแรกพร้อมกับคุณผู้ฟังนี่แหละครับ
ตอนนี้ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดหรอ
เธอพูดอย่างกับเธอหลุดมาจากอดีตอย่างนั้นน่ะ
ฉันอยากกลับบ้าน
กับบทเพลงศักดิ์ศรีมช.ประพันธ์โดยคุณวิชัยปุญญยัน เราไปฟังเพลงนี้พร้อมๆกันเลยนะครับ
เทิดมช ไว้ด้วยใจพัก ให้ประจักษ์ ให้รักในศักดิ์ศรี รั้วคงมัน ม่วงยังคงมี ขวัญที่ขวัญถิ่นรินรักสถาน แสงสีทองยังคงส่องสวย ส่องนำไป ให้ชนรวมขับขาน ส่องบูชา คณาจารย์ ทั่วทิศชั่วกาล ขอบูชาพระคุณ
ห้าสิบปีมชนี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะ
มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างอะ
ก็ทุกอย่างเลย การแต่งกาย นักศึกษา ตึกเรียน ต้นไม้ ถนน
แต่มันก็มีบางอย่างที่ยังไม่เปลี่ยนแปลงไปนะ
อะไรอะ
ก็ ความรักไง
ฮะ ความรัก
เออ แล้ว ตกลงจะกลับยังไงอะ
ยังไม่รู้เลย
นึกออกแล้ว
ไปไหน
สิบปี นั้นคือสีสัน วันที่ท้อคืนที่ท้อรักเคยคุณ คือมอชอรักล้นเหลือเกื้อการุณ อบอุ่น หัวใจไปทุกคืนวัน เหมือนทองกวาวราวสะพรั่ง มาลัง มาเลืองดังเมืองสวรรค์ อันมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นั้น เชิดชันแพรวพราวเหนือพันนานา อันมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นั้น เชิ ฉันแพรวพราวเหนือพันนา
ไอ้ตอย ไอ้ตอย แอบหลับแล้วนะมึงเนี่ย โอ้โห
เฮ้ย แก้วตา
แก้วตาไหนวะ
เออเมื่อคืน กูมาคนเดียวเปล่าวะ
คืนก็มาคนเดียวดิวะ มึงจะมากับผีที่ไหนวะ ฝันไปปะเนี่ย กลับไปอาบน้ำเลยไป ยังอีก
กู คงฝันไปว่ะ
ฝันดิ
เออกูกลับละ
เออ แปลกๆนะมึงเนี่ย ไอ้นี่
ถึงสิ่งที่ผมได้พบเจอ มันจะเป็นเพียงแค่ความฝัน แต่ความฝันนั้น ก็ทำให้ผมพบความจริงที่ว่า ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา รักยังคงไม่เปลี่ยนแปลง
ที่มอชอ.